สวัสดีครับนักเรียน ก่อนอื่นนะครับคุณครูขอแนะนำตัวก่อนนะครับคุณครูชื่อวชิระนะครับ เด็กๆมาได้เวลาพอดีเลยนะครับคุณครูกำลังจะทานเจ้าสิ่งนี้อยู่พอดีเลยครับ อ่าเด็กๆทราบไหมครับว่ามันคืออะไรนะครับเดี๋ยวคุณครูให้ดูนะครับ อ่ามันก็คือมะม่วงดองนั่นเองนะครับ ซึ่งการดองเนี่ยนะครับเป็นวิธีการที่เรานิยมใช้ในการถนอมอาหารนะครับมีทั้งแบบเค็มและแบบหวานนะครับ ซึ่งผู้ผลิตนะครับจะใส่เกลือนะครับหรือน้ำตาลลงไปในอาหารนั้นนะครับเช่นผลไม้เพื่อไม่ให้อาหารนั้นเน่าเสียและสามารถเก็บไว้ได้นานขึ้นนะครับตัวอย่างเช่นการทำมะม่วง ดองหวานแบบที่คุณครูทานเมื่อสักครู่นะครับ โดยใช้น้ำตาลในการดองนะครับทำให้มะม่วงนะครับที่ปกติมีรสเปรี้ยวนะครับก็จะมีรสชาติหวานมากขึ้นนะครับเนื่องจากน้ำตาลเนี่ยจะเคลื่อนเข้าสู่ภายในเซลล์ของมะม่วงนะครับแต่เอ๊ะ ไอ้เจ้าน้ำตาลหรือว่าเกลือนะครับมันเคลื่อนที่เข้าไปในเซลล์ของมะม่วงได้ยังไง นักเรียนทราบไหมครับ คราวนี้คุณครูอยากให้เด็กๆลองคิดนะครับและหาคำตอบให้คุณครูหน่อยว่า น้ำตาลหรือว่าเกลือเนี่ยนะครับมันเคลื่อนที่เข้าไปในเซลล์ของมะม่วงได้ยังไงนะครับ ตบมือให้กับความพยายามในการตอบของนักเรียนนะครับ แต่ก่อนอื่นที่ครูจะไปเฉลยนะครับว่า เกลือหรือว่าน้ำตาลเนี่ยเคลื่อนที่เข้าไปในเซลล์ของมะม่วงได้ยังไงนะครับเราไปทำกิจกรรมกันก่อนดีกว่าครับ แต่ก่อนที่จะทำกิจกรรมนะครับคุณครูอยากให้เด็กๆลองตอบคำถามสนุกๆกับคุณครูก่อนนะครับ ซึ่งคำถามนี้ก็จะเกี่ยวกับเนื้อหาที่เด็กๆเรียนมาแล้วและจำเป็นสำหรับการทำกิจกรรม โดยนะครับคุณครูจะให้วิเคราะห์ว่าประโยคต่อไปนี้ถูกหรือผิด เริ่มต้นจาก ข้อที่หนึ่งนะครับเยื่อหุ้มเซลล์สามารถพบได้ทั้งในเซลล์พืชและเซลล์สัตว์ ข้อที่สองนะครับเซลล์มีขนาดเล็กกว่าอนุภาคของน้ำตาล และข้อสุดท้ายนะครับเยื่อหุ้มเซลล์ยอมให้สารทุกชนิดผ่านได้ ครับเป็นยังไงบ้างครับไม่ยากเกินไปใช่ไหมครับคราวนี้คุณครูจะมาเฉลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูเฉลยทีละข้อกันเลยนะครับ ข้อแรกนะครับเยื่อหุ้มเซลล์สามารถพบได้ทั้งในเซลล์พืชและเซลล์สัตว์ ข้อนี้เป็นยังไงครับ ข้อนี้ถูกต้องนะครับ ข้อที่สองนะครับเซลล์มีขนาดเล็กกว่าอนุภาคของน้ำตาล ข้อนี้ ผิดครับเพราะว่าจริงๆแล้วเซลล์นะครับโดยปกติจะมีขนาดใหญ่กว่าอนุภาคของน้ำตาล ข้อสุดท้ายนะครับเยื่อหุ้มเซลล์ยอมให้สารทุกชนิดผ่านได้ ข้อนี้ก็ ผิดครับ เพราะเยื่อหุ้มเซลล์เป็นเยื่อเลือกผ่านนะครับ ยอมให้สารบางชนิดผ่านได้ แล้วก็บางชนิดผ่านไม่ได้นะครับ เยี่ยมไปเลยครับเด็กๆขั้นต่อไปนะครับเราไปเรียนรู้กิจกรรมกันนะครับกิจกรรมนี้นะครับมีชื่อว่าอนุภาคสารมีการเคลื่อนที่อย่างไรนะครับ โดยในกิจกรรมนี้นะครับคุณครูจะให้เด็กๆหย่อนเกล็ดด่างทับทิมนะครับ ลงไปในน้ำนะครับ แล้วสังเกตการเปลี่ยนแปลงนะครับ เดี๋ยวเราไปชมวิธีการทำกิจกรรมกันเลยครับ
วัสดุอุปกรณ์ในการจัดกิจกรรม ขั้นตอนแรกใส่น้ำ สี่สิบ ลูกบาศก์เซนติเมตรลงในบีกเกอร์ ใช้ช้อนตักเกล็ดด่างทับทิม สองถึงสาม เกล็ดหย่อนลงในน้ำ จากนั้นสังเกตและบันทึกผลการเปลี่ยนแปลงภายในเวลา ห้า นาที
เป็นยังไงบ้างครับเด็กๆหลังจากชมการทำกิจกรรมไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นในกิจกรรมนะครับ ครับนักเรียนจริงๆแล้วนะครับด่างทับทิมนะครับประกอบไปด้วยอนุภาคของสารเล็กๆรวมกันนะครับ เมื่อหย่อนเกล็ดด่างทับทิมที่เป็นของแข็งลงไปในน้ำนะครับ จะเห็นว่านะครับอนุภาคของด่างทับทิมที่เป็นตัวละลายนะครับ จะละลายในน้ำที่เป็นตัวทำละลาย การที่เราสังเกตเห็นน้ำเปลี่ยนเป็นสีม่วงนะครับ เนื่องจากอนุภาคของด่างทับทิมเคลื่อนที่ไปทุกทิศทาง ปะปนไปกับอนุภาคของน้ำ ในระยะแรกนะครับน้ำบริเวณก้นแก้วมีสีม่วงเข้มนะครับ เพราะบริเวณนี้นะครับมีอนุภาคของด่างทับทิมอยู่หนาแน่นมาก หรือเรียกได้ว่านะครับเป็นบริเวณที่มีความเข้มข้นของสารสูงกว่านะครับ ในบริเวณที่มีน้ำสีม่วงจาง ซึ่งน้ำในบริเวณที่มีสีม่วงจางนี้นะครับ มีอนุภาคของด่างทับทิมอยู่หนาแน่นน้อยหรือเป็นบริเวณที่มีความเข้มข้นของสารต่ำกว่านั่นเองครับซึ่งอนุภาคนะครับของด่างทับทิมนะครับจะเคลื่อนที่จากบริเวณที่มีความเข้มข้นของสารสูงนะครับ ไปยังบริเวณที่มีความเข้มข้นของสารต่ำกว่า ซึ่งปรากฏการณ์นี้นะครับเราเรียกว่าการแพร่นะครับ ซึ่งอนุภาคนะครับจะแพร่ไปทั่วทุกทิศทาง โดยสังเกตได้จาก สารละลายมีสีม่วงสม่ำเสมอกันทั่วภาชนะ ซึ่งการแพร่นี้นะครับอนุภาคของสารไม่หยุดนิ่งและจะมีการเคลื่อนที่อย่างอิสระ การแพร่ของสารจะสิ้นสุดลงเมื่อความเข้มข้นเฉลี่ยของสาร กระจายอย่างสม่ำเสมอเท่ากันทุกบริเวณจนเป็นสารละลาย เรียกสภาวะนี้ว่าสมดุลการแพร่ ถึงตรงนี้นะครับนักเรียนคงเข้าใจเรื่องของการแพร่แล้วนะครับ นักเรียนคิดว่านะครับนอกจากการแพร่ที่เห็นในกิจกรรมนะครับ ในชีวิตประจำวันของเรามีการแพร่เกิดขึ้นอีกหรือเปล่านะครับคุณครูอยากให้เด็กๆลองตอบมานะครับ เป็นยังไงบ้างครับนักเรียนนักเรียนคงตอบได้เยอะแยะเลยใช่ไหมครับ นอกจากการแพร่ที่เกิดขึ้นในกิจกรรมแล้วนะครับ การแพร่ในชีวิตประจำวันของเราก็มีเยอะแยะมากมายนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับการแพร่ของน้ำมันหอมระเหยนะครับ หรือในกรณีที่เดินผ่าน สวนสาธารณะแล้วได้กลิ่นของดอกไม้ หรือถ้าใกล้ตัวนักเรียนมากหน่อยก็คือเวลาที่เราเดินผ่าน โรงอาหารแล้วได้กลิ่นของอาหารนั่นเองครับ การแพร่นี้นะครับไม่เพียงแต่เกิดขึ้นในสิ่งแวดล้อมเท่านั้นนะครับ นักเรียนทราบไหมครับว่าในร่างกายของเรานะครับก็เกิดการแพร่ขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ การแพร่นะครับที่เกิดจากการลำเลียงของสารผ่านเข้าออกของเซลล์ก็จะมีการแพร่อยู่ตลอดเวลาเลยครับ หรือการแพร่ของแก๊สออกซิเจนและแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์บริเวณปากใบ ถึงตรงนี้นักเรียนคงทราบแล้วใช่ไหมครับว่าเจ้ามะม่วงดองชิ้นนี้นะครับมันเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับ การที่มะม่วงดองนะครับจะมีรสชาติเค็มหรือหวานนะครับเกิดจากสารละลายเกลือหรือน้ำตาลที่อยู่รอบๆผลไม้หรือว่ามะม่วงนั้นนะครับมีความเข้มข้นสูงกว่าของเหลวที่อยู่ในเนื้อผลไม้นะครับโมเลกุลของเกลือหรือน้ำตาลจึงเคลื่อนที่เข้าไปยังเนื้อผลไม้นะครับทำให้มีรสชาติเค็มหรือหวานขึ้นนะครับ ข้อสำคัญนะครับอร่อยมากขึ้นด้วยนะครับนักเรียน อืมอร่อยจริงๆครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับแต่ก่อนจากกันนะครับคุณครูอยากให้จำไว้นะครับเด็กๆว่าจงอย่าหยุดตั้งคำถามนะครับเพราะว่าการเรียนรู้เกิดขึ้นได้เสมอนะครับ สวัสดีครับ